ส้มผักสูตรอีสานนะคะ
สวัสดีจากครัวคุณรตีค่ะ วันนี้พาทำส้มผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ หรือผักเสี้ยนดองเปรี้ยวนะคะ
เราไปเก็บที่ป่าที่ประเทศเยอรมนีนี่แหละค่ะนะคะ อันนี้สดสด อ่อนๆนะคะ เราเก็บเลือกเอาเฉพาะยอดอ่อนๆสดๆนะคะ แล้ววันนี้เราจะ เอามาทำเป็นส้มผักสูตรอีสานนะคะ เราเริ่มต้นโดยผักเสี้ยนที่เราเก็บมานะคะ ล้างให้สะอาด อันนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะ ก็มีเกลือ ป่นนะคะ เกลือป่น แล้วก็ กะละมังหรือว่ากระถางดินเผาอะไรก็ได้ค่ะ หรือหม้อก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ โอเคเราจะเริ่มเลยนะคะ เริ่มโดยใช้ผักเสี้ยนนะคะ อันนี้เอาลงที่ในอ่างดินเผาอันนี้ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ เติมเกลือลงไป เสร็จแล้วเราก็คั้นนะคะ คั้นให้ ผักเสี้ยนที่สดๆนี้นิ่มนะคะ นิ่มแล้วก็น้ำเขียวๆจากผักตรงเนี้ย ก็จะออกมานะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ แล้วก็ใช้แรงกดนิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ อันนี้หลังจากคั้นใส่เกลือแล้วนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะคั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอดี อ่างเล็กไปหน่อยค่ะ ก็เลยต้องหยิบทีละไม่เยอะนะคะ ใช้ทีละไม่เยอะ พอคั้นไปอีกหน่อยผักก็จะยุบลงไป นะคะ จากผักกองโตๆตรงเนี้ยก็จะได้ ประมาณ กะละมังเล็กๆประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่1นะคะ เพิ่งเริ่มต้น
หลังจากนั้นเราก็เอาผักที่เราคั้นจนนิ่มแล้วนะคะ มีน้ำเขียวๆ เราก็มาล้างด้วยน้ำสะอาดออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นก็มาคลุกกับเกลือค่ะ และข้าวนึ่งสุกนะคะ จัดเก็บใส่ภาชนะให้เรียบร้อยค่ะ เติมน้ำซาวข้าวลงไปนะคะ จะทำให้เปรี้ยวเร็วยิ่งขึ้น 3 วันผ่านไป 4 วันผ่านไปเปรี้ยวแล้วค่ะ ทานกับน้ำพริกได้นะคะ หรือทำเมนูอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นเนี่ย ที่พวกเราทำแล้วก็คือต้ม กระดูกซี่โครงหมูใส่กับผักเสี้ยนดองค่ะ อร่อยนะคะ หรือใครจะต้มขาหมูอย่างเงี้ยก็อร่อย รสชาติเดียวกันค่ะ กับต้มผักกาดดอง confirm ค่ะว่าอร่อยจากครัวคุณรตีค่ะ ติดตามคลิปหน้านะคะว่าจะมีเมนูอะไรอีกค่ะ